สวัสดีครับหมอนิ้งนะครับวันนี้มาพูดต่อเรื่องรีจูแลนนะครับกับ 6 ข้อนะครับต้องรู้ก่อนฉีดรีจูแลนนะครับข้อแรกนะครับเหมือนฟิลเลอร์นะครับก่อนฉีดทุกครั้งนะครับเช็คให้ดีนะครับว่าหัตถการที่เราทำนะครับเป็นของแท้หรือเปล่านะครับรีจูแลนก็มีของปลอมของหิ้วเหมือนกันนะครับข้อเสียของของปลอมของหิ้วก็คืออาจจะเรื่องของเสี่ยงเรื่องการติดเชื้อที่ sterile ไม่ดีนะครับแล้วก็ฉีดแล้วไม่เห็นผลนะครับเปลืองเงินเนาะ ก็จะมีคลิปนะครับในการแนะนำเรื่องของการเช็ครีจูแลนของจริงอยู่นะครับผม2นะครับหลังทำรีจูแลนนะครับจะมีรอยเข็มทั่วหน้านะครับตุ่มนูนเนี่ยอาจจะขึ้นประมาณ 1-3 วันนะครับก็คือถ้าใครจะใช้หน้าเร็วๆนี้นะครับก็อาจจะต้อง planning ไว้ก่อนสักประมาณ 3-7 วันนะแต่ก่อนที่จะใช้หน้านะครับ3แนะนำฉีดกับแพทย์นะครับแพทย์ที่มีความชำนาญและมีประสบการณ์นะครับอาจจะฉีดไม่ได้ยากเหมือนฟิลเลอร์นะครับแต่ว่าถ้าฉีดไม่ดีนะครับฉีดลึกเกินไปนะครับก็ไปกระตุ้นให้เซลล์ไขมันทำงานเยอะนะครับไม่ได้ทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนฉีดตื้นไปนะครับตุ่มนูนก็จะเห็นชัดและอยู่ได้นานแล้วก็เจ็บครับดังนั้นต้องฉีดให้ตรงชั้นนะครับที่ชั้น intradermis นะครับ4นะครับถ้าใครมีอาการแพ้เรื่องของปลาแซลมอนนะครับต้องหลีกเลี่ยงเพราะรีจูแลนเนี่ยทำมาจาก DNA ปลาแซลมอนนะครับก็อาจจะทำให้มีการแพ้นะครับเกิดขึ้นได้ครับ ข้อ5นะครับระวังการตลาดเกินจริงนะครับผมรีจูแลนไม่ได้ช่วยเรื่องของฝ้ากระนะครับหรือว่าสิวนะครับรีจูแลนเนี่ยฉีดเข้าไปนะครับเพื่อกระตุ้นเกิดการสร้างคอลลาเจนนะครับแล้วก็ไฟโบรบลาสต์นะครับดังนั้นจะช่วยเรื่องของรูขุมขนนะครับผิวสุขภาพดีขึ้นนะครับแล้วก็หลุมสิวครับ และก็รีจูแลนนะครับแนะนำว่าทำการรักษาเนี่ยต่อเนื่องนะครับประมาณ 3-4 ครั้งนะครับเพื่อผลลัพธ์ที่ดีครับผมยังไงก็มีคำถามปรึกษานะครับลองถามใน Jairuk Clinic ได้เลยครับ